ในตอนนี้ผมได้พาทุกท่านลงพื้นที่มาอยู่กันที่บนถนนสายสามสามหนึ่งเส้นทางจากแยกเกษมพลมุ่งหน้าไปทางเมืองพัทยา หลังได้เกิดเหตุรถเทรลเลอร์ ยี่สิบสอง ล้อ เสียหลักพุ่งชนกับรถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลภูตะหลวง ที่จอดอยู่ริมถนน บริเวณช่วงลงเนินสะพานข้ามทางยูเทิร์นหน้าวัดเขาใบสี เขตพื้นที่ตำบลภูตะหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ในเวลานี้นะครับ คือสภาพของรถเทรลเลอร์ ยี่สิบสอง ล้อ คันสีน้ำเงินนั้น ที่วิ่งมาทางตรงลงเนินมา ก่อนที่รถคันนี้จะพยายามเบรกและเสียหลักพุ่งชนกับรถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลที่จอดอยู่ในลักษณะดังกล่าวนะครับ ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นั้น เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านไปฟังคำสัมภาษณ์จากปากผู้ขับรถเทรลเลอร์ และเหตุการณ์นี้ได้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมนั้นก็จะให้ทุกท่านไปฟังจากปากของคนขับรถเก็บขยะด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งนี่เป็นสภาพความเสียหายของรถเทรลเลอร์ ซึ่งรถเทรลเลอร์นั้นมีความเสียหายหนักอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะบริเวณหน้ารถนั้นเสียหายดังที่ปรากฏในภาพตอนนี้นะครับ รถเทรลเลอร์คันนี้นะครับได้ขนเหล็กมาจากบริษัทแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่ภูตะหลวง เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางเมืองพัทยานำเหล็กที่บรรทุกมานั้นไปทำสีนะครับ แต่ก็เมื่อมาถึงเกิดที่เกิดเหตุนั้น รถเทรลเลอร์นั้นเกิดเสียหลัก ส่วนสาเหตุจะเสียหลักเพราะอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังจากปากคนขับรถกันนะครับว่า เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วทำไมรถถึงได้พุ่งชนในลักษณะเช่นนี้นะครับ เราไปฟังจากปากคนขับกันนะครับ ลุงลุงวิ่งวิ่งมาไงตอนเกิดเหตุอะครับ
ฮะ
วิ่งมายังไงอะครับ
ผมก็วิ่งมา
ครับ
จากโรงเนินนี่
ลงเนินมานะ
ครับโรงเนินเข้ามา
แล้วมันเกิดยังไงขึ้นครับ
ก็รถมีรถตัดหน้าไงรถตามคันคันหน้าเนี่ยเขาหักขวา โยกไปบังไปแบบโยกตัดหน้าผมไปเลย
อ่าครับ พี่ก็เลยไม่เห็นคันนี้ หรือไงฮะ
ไม่ไม่เห็นพอเบรกแล้วรถมันเสียหลักก็หมุนเข้าไป
รถนี้จอดอยู่เหรอครับ
รถนี้จอดอยู่
อ๋อ เลยชนเลย
ครับ ครับ
ครับ
พอผมลงมาพอเบรกปุ๊บรถมันเสียหลักเข้าซ้าย
อ๋อครับ
พอคันนั้นลุกไปก็ชนเลย
อ๋อครับ ครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นไรนะบาดเจ็บไหม
ไม่เป็นไร
ครับพี่ อันนี้กำลังขนอะไรไปไหนอะพี่
เอาไปบอวินไปทำสี
ขนอะไรฮะ เอารถไปทำเหรอฮะ
เอารถเอาเหล็กไปทำ
เอาเหล็กไปทำสีครับ
ครับเอาเหล็กไปชุบ
ครับลุงครับ
กาวาไน
ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะให้ทุกท่านไปฟังคำสัมภาษณ์จากปากคนขับรถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลภูตะหลวงกันนะครับว่าในตอนเกิดเหตุนั้นเขาอยู่ที่ไหน แล้วเขาทำอะไรทำไมถึงมาจอดรถอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ เอาละครับไปฟังจากปากเขากันเลยนะครับ พี่พี่เล่าตอนเกิดเหตุให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดเหตุยังไงขึ้นนะฮะ
อ่าผมมาจอดซื้อข้าวพอดีผมลงไปเอ่อซื้อข้าว
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงรถเขาชน
ครับ
อ่าคือนั่นแหละที่เห็นเลยครับผม
ครับ โชคดีไม่ได้อยู่ในรถนะพี่นะตอนนั้น
ใช่ใช่ครับมีมีมีเอ่อมีลุงแกกำลังเอาตังค์ลงมา
ครับ
ไปซื้อข้าว
อ๋อแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะพี่
พอดีแก ไม่ ใช่ครับ
ตอนนั้นคือไม่มีพนักงานอยู่ในรถเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ มีมีมีแกอยู่บนรถอยู่เอ่อกำลังลงอ่ะ
อ๋อ แต่ก็ไม่มีใครเป็นไรนะครับครับพี่
ครับครับไม่มีใครบาดเจ็บครับ
ครับ แล้วในเบื้องต้นคู่กรณีเขายังไงครับ
อ๋อเขาเขายอมรับ
รับผิดแล้วก็เรียกประกันมาใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผมเรียกเรียกเรียกประกันมาเออเจ้าของรถเจ้าของรถเขาก็มา
ครับพี่ครับ
ครับผมเขาบอกโอเค
ครับ
ไม่มีใครเป็นไรเขาเดี๋ยวเขาซ่อมให้อะไรให้เขา
ครับ ครับพี่ครับ
ครับผมพอดีหัวหน้าเราก็มา
อย่างไรก็ตามนับเป็นความโชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เชื่อได้ว่าคงไม่มีฝ่ายใดอยากให้อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากนี้นะครับทางฝ่ายประกันของรถเทรลเลอร์นั้นก็จะเข้ามาเคลียร์ปัญหาและรับผิดชอบในการซ่อมทำรถทั้งสองคันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าตั้งตนอยู่บนความประมาทเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นเกิดความปลอดภัยนะครับเอาละครับไว้มีโอกาสเราคงได้พบกันใหม่ขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางโดยสวัสดิภาพตลอดเส้นการเดินทางนะครับสวัสดีครับ